แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเบญจมาศ พลเวียง รหัส หกสามหนึ่งหนึ่งห้าสองสามเก้าหนึ่งสามสาม ค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ
คุณคิดว่ากิจกรรมอะไรที่พัฒนาศักยภาพความเป็นครูได้มากที่สุดคะ
กิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพความเป็นครูได้มากที่สุดนะคะ มี สาม อย่างค่ะ หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพตนเองของครูค่ะ เช่น การไปฝึกเอ่อปฏิบัติงาน การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้เสนอรายงานพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมอื่น ๆ ค่ะ สอง นะคะ การพัฒนาศักยภาพความเป็นครูในสถานศึกษาค่ะ เช่น ส่งเสริมให้ไปฝึกอบรม ให้ทุนวิจัยไปเป็นวิทยากรหน่วยงานต่างๆ ค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนและ ส่งเสริมความรู้ค่ะ สาม นะคะ การพัฒนาศักยภาพโดยหน่วยงานกลางค่ะ อาจเป็นการบริหาร บุคคล เช่น กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย ที่มีการพัฒนาทุกด้านค่ะ ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเจมิสตาสีเขียว รหัส หกสามหนึ่งหนึ่งห้าสองสามเก้าหนึ่งสามสอง ค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
ค่ะ คุณคิดว่ามีการพัฒนาตนเองอย่างไรในโลกยุคปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ให้เท่าทันกับการสอนคะ
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กในยุคในยุคปัจจุบันไม่เหมือนกับเด็กยุคอดีตเลยนะคะ เด็กในยุคปัจจุบันนะคะ มีการเรียนรู้เท่าทันสื่ออยู่ตลอดเวลา มีการเสพสื่อเยอะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ไอ จี Twitter นะคะ เด็กจึงเด็กบางคนอาจจะรู้เยอะกว่าคนที่เป็นครูก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องพัฒนา การเรียนรู้ให้เรารู้เท่าทันสื่ออยู่ตลอดเวลา เสพสื่อเยอะๆ แล้วก็มีความคิด ที่เราขวนขวายหาความรู้หาการพัฒนาในการนำสื่อเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาบุญศรี รหัส หนึ่งศูนย์สาม ครับ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
คุณคุณคิดเห็นอย่างไรกับการพัฒนาหลักสูตรแบบการออกไปนอกห้องเรียนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้นคะ
อ๋อ การพัฒนาเอ่อการ ที่เราจะออกนอกห้องเรียนก็คือ เราต้องมีประสบการณ์ครับ ผมจะพานักถ้าเป็นผมผมจะพานักเรียนไปศึกษาดูงาน ที่ มีคุณภาพ ด้านการศึกษามากขึ้นครับ ที่มันมีอะไร มากกว่าในห้องเรียน เช่นการศึกษาดูงานไป ไปดำน้ำดูปะการัง ไปไร่กาแฟขี้ชะมดประมาณนี้ครับ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีประสบการณ์นอกห้องเรียนมากขึ้น เราจะไม่เน้นความรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวครับ เราจะเน้นความรู้นอกห้องเรียนให้มากที่สุด เพราะนอกห้องเรียนเป็นโลกอีกใบหนึ่งเลยนะครับ ที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับสังคมให้ได้มากที่สุดครับ การเรียนการเรียนไอการการออกศึกษานอกห้องเรียนมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีประสบการณ์ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนทัต หมอกมีชัยครับ รหัส หกสามหนึ่งหนึ่งห้าสองสามเก้าหนึ่งสองเจ็ด ครับ ผู้รับผิดชอบโครงการครับ
คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมยังไงคะ
ผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดูว่าคุณธรรม คุณธรรมนะครับ คือหลักความจริงหรือหลักการปฏิบัตินะครับ จริยธรรมคือสิ่งที่ความประพฤติดีงามครับ ถ้าเรามีสองสิ่งนี้ในการพัฒนาหลักสูตรของผู้นำทางวิชาการหรือผู้นำทางการศึกษาครับ เราก็จะพบกับปัญหาน้อยลง อย่างเช่นครูนะครับ ครูก็จะมีจรรยาบรรณของครู ถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมเราก็นำไปพัฒนาด้านนี้ได้ แล้วก็พัฒนาบุคลากรทางการศึกษาได้ครับ อย่างเช่นนะครับ พานักบุคลากรทางการศึกษาเข้าวัดทำบุญนะครับ ฟังธรรมเพื่อให้เกิดศีลเกิดธรรมรับธรรม แล้วก็ทำงานอย่างสุจริตและซื่อตรงครับผมครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัย เสริมสุข คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ผู้รับผิดชอบโครงการครับ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรคะว่าถ้าครูถ้าคุณเป็นครูอยากพัฒนาเรื่องอะไรเพื่อเป็นผู้นำทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ
ก่อนอื่นนะครับ อาชีพครูคืออาชีพที่สอนคนให้มีความรู้พัฒนาบุคลิกคนให้ดีขึ้นนะครับ ถ้าผมได้เป็นครู ผมจะพัฒนาทางด้านกิจกรรมของนักศึกษานักเรียนนะครับ โดยเน้นไปทางกิจกรรมที่มีความก้าวที่มีความที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ เป็นหลัก โดยจะเน้นทางด้านวิชาการ และจะไม่ให้วิชาการนั้นเข้มเกินไป จะสอดแทรกด้วยความรู้และความสนุกทางด้านการเรียนรู้นะครับ โดยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบที่ตัวเองถนัด และกิจกรรมนั้นผมคิดว่ามันน่าจะออกมาดีเยี่ยมนะครับ
คุณคิดว่าการเป็นผู้นำควรมีวิสัยทัศน์อย่างไร
ฉันคิดว่าจะต้องมีภาวะผู้นำสูงค่ะ จะเน้นในการเรียน พัฒนาผู้เรียน แล้วก็สามารถกำหนดการเรียนการสอนตามที่บรรลุเป้าหมายได้ชัดเจนค่ะ เพราะว่าจะเน้นคุณภาพของผู้เรียนเป็นส่วนมากค่ะ